เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ค่าสูงสุดนะฮะ ข้อนี้เขาจะให้ค่ามา สาม ค่าเป็นจำนวนเต็ม หนึ่ง สอง สาม โดยโจทย์อยากรู้ค่าที่สูงที่สุดในบรรดา สาม ค่านี้นะฮะ ข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ include ปิด s standard c plus h เราสามารถทำให้โค้ดเสร็จได้ภายในหนึ่งหนึ่งภายในหนึ่งบรรทัดเลยนะฮะ เราก็รับ input ทั้ง สาม ตัวมาก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็แค่ใช้ฟังก์ชัน max ซึ่งฟังก์ชัน max มันจะอยู่ใน include ตัวนี้เรียบร้อยอยู่แล้ว เราก็แค่หาค่า max ของทั้ง สาม ตัวนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามหานะฮะ ก็คือ A B C เรามาดูผลลัพธ์กันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลอง copy input ไปก่อนทีนี้ output มันต้องเป็น สี่ นะฮะ โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คือตัวนี้ output ก็ต้องเป็น เก้า นะฮะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่าจะได้ ว่าจะได้ ว่าจะผ่านหรือไม่นะฮะ